อ้าวคุณแอล เจอกันอีกแล้วมาทำอะไรที่นี่อะคะ
อ๋อคุณตา พอดีผมแวะมาดื่มที่ร้านเพื่อนอ่ะ กำลังจะกดเรียก Grab Driver ให้คนมาขับให้อ่ะผมมึนๆนิดหน่อยอ่ะเลยไม่อยากขับกลับบ้านเอง
อ๋อแต่ว่าตาว่ายังไงคุณก็ขับกลับเองไม่ได้ค่ะ ยางแบนนะคะ ไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
ตอนมายังดีๆอยู่เลยอ่ะ สงสัยไปเหยียบอะไรเข้าแน่ๆ งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจอดทิ้งไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวฝากให้เพื่อนช่วยจัดการให้อ่ะตอนร้านมันปิด
อ้าวแล้วคุณแอลจะกลับยังไงอะคะ
ผมเรียกรถก็ได้ครับบ้านผมใกล้ๆแค่นี้เอง
เอองั้นให้ตาไปส่งไหมคะ
ไม่เป็นไรครับลำบากคุณตาเปล่าๆอ่ะ
ไม่ลำบากหรอกค่ะรถตาอยู่แค่นี้เอง
ไม่เป็นไรครับเกรงใจคุณตาครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นการไถ่โทษที่เมื่อเช้าเนี่ยตาทำกาแฟหกใส่คนละกันนะคะ
ผมว่า
นะคะ
เลี้ยวขวาตรงนี้เลยครับคุณตา
โอเคค่ะ
เข้าไปเลยครับ
อืม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ กลับบ้านดีนะครับ
คุณแอลคะ
ครับ
ขอโทษทีค่ะคือ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือ ตาขอเข้าห้องน้ำเหมือนกันไหมคะ เมื่อกี้น่าจะกินเยอะไปอะค่ะตอนนี้ปวดท้องมากเลยค่ะ
ผมนึกว่าเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
คุณแอลไม่ถือสาใช่ไหมคะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับมันเรื่องธรรมชาติอะ
อ๋อโอเคค่ะตอนนี้ข้าศึกบุกประชิดประตูเมืองแล้วค่ะ ขำอะไรคะ
คุณตาก็เป็นคนตรงดีนะครับ ไม่เหมือนแฟนผมเลยอะ รายนั้นเนี่ย พูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าผู้ชายไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับบอกว่าเสียลุก
ค่ะ ไปก่อนนะคะ เออ คุณแอลคะ ตารบกวนขออีกหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ ตาอยากจะขอไวน์สักแก้วหนึ่งอะค่ะ เมื่อกี้เนี่ยตั้งใจจะไป drink ยังไม่ได้ drink เลยค่ะ
ขอกันตรงๆแบบนี้เลยครับ
เป็นคนตรงๆอยู่แล้วค่ะ เข้าห้องน้ำกันนะคะ เอ้ยคุณแอลคะตาฝากดับรถด้วยค่ะตาลืมค่ะ คุณแอลคะประตูบ้านมันล็อกอะค่ะ
แป๊บนึงครับคุณตา กำลังไปครับ
ต้องรีบแล้วค่ะคุณแอล
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ ได้เรื่องอะไรบ้างไหม
โอ๊ย
คุณตา คุณตา คุณตาเป็นอะไรเปล่าครับ คุณตา คุณตา
ตาซุ่มซ่ามมากเลยค่ะ เผลอไปเปิดก๊อกล้างมือ น้ำก็เลยสาดใส่เสื้อเปียกหมดเลย
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอน